วัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟบนเตียงกันนะครับ เซิร์ฟของ เอส จี นะครับ อ่า เดี๋ยวขอเข้ามาครับแป๊บนึงนะครับ อ่า แล้ววันนี้เราก็ฟังเพลงกันไปก่อนเลยนะครับ ไปก่อนครับ ขอไปเจอครับ ให้ดูภาพไปด้วยนะครับว่ามันสวยแค่ไหนครับ แต่วันนี้ ผมจะท่านผู้ชม ไปเซิร์ฟไปก่อนครับรีบจบเลยครับ ผมจะนะครับไม่ต้องสมัครเลยครับ แบบเข้าได้เลยครับเดี๋ยวผมจะสอนทั้งเจ็ดเซิร์ฟเวอร์เลยครับที่ผมเอามา เห็นไหมครับ ถึงสามสิบวิผมพอแล้วนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ตรงที่อ่ะผมพอแล้วครับสามสิบวิ ต่อไปครับ ถึงสามนาทีผมพอแล้วครับ เมื่อกี้แม่ผมด่าครับ เมื่อกี้ผมเสียงดังครับ ผมไม่ด่าผม เอาละครับ เอออันนี้ไม่ได้สมัครครับ ใช้เซิร์ฟนี้ อืมเพลงก็จบไปแล้วครับ รีบจบเซิร์ฟนี้ครับ เซิร์ฟต่อไปครับ S G ให้ไม่นาน stop คลิปไว้นะครับ แค่นี้ครับ ไปเล่นกันเลยครับ เข้าใจนะครับเข้าไปชมดูครับ อ่า ในศูนย์ในเวอร์ชันอะไรก็ได้แต่ขอห้ามเป็นศูนย์ ถึงศูนย์สิบเจ็ดขึ้นไปห้ามเป็นนะครับ ได้ได้ทุกครับ อันนี้บนเตียงครับให้เลือกเอาเลยครับ บนเตียงมันว่างไหมเนี่ย ไม่ว่างอยู่ แล้วก็ว่าไปอ้าว ไม่ว่างแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราคอยก่อนครับ เดี๋ยวเรารอมา เดี๋ยวเราเล่นอันอื่นคอยนะครับ มีน้ำมีครับ ครับครับ เออ สามสิบวินะครับ มาดีเพื่อน นี่นายมาจากไหนอ่ะ สวัสดี ดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี มาคงไม่รู้ว่าผมอัดคลิปนะครับ ไปก่อนครับ ไปเลย อืม วันนี้เมื่อบนเตียงไม่ว่าง ไปเล่นเซิร์ฟมีเจ็ดดีก่อนก็ได้ อ๋อ ข้าจะตายภายในไม่ช้านี้เหรอ อืม อ้าว ไม่มีทางไปอีก อะ เซิร์ฟก็ไม่จะดีเลย ขึ้นมาครับ ขุดครับขุดครับ เออ ครับ ครับ
ไม่มาข้างหน้า อ่ะ ไม่มาข้างหน้า
ยัง เรามาในทางครับ ไม่ต้องสร้างของเลย โอ้ ถือนับเป็นโชค สุขสำราญ อืม ของดีนะเนี่ย มาสกอบกันเลยครับ มืดจริงๆ มืดจริงๆนะครับ แล้วผมก็บอกแล้วครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัย ข้างบนนั้นอะไรน่ะ โอ้ย ตีไปนะเว้ย ไป มีใครอ่ะ จะทางขึ้นไปได้ไงอ่ะ สูงเนี่ย เดี๋ยวเราไปทางหนึ่งนะครับ ทางนี้ขึ้นไปไม่ได้ เออสตีฟจะหุ่นไปไหนโอ้ ยอย่าฆ่าเรา อย่าฆ่าเรานะอ่ะ ตายพร้อมกันเลย สปีด
แย่ งานเลย
โอ้
บ่สนใจกัน
เออดิ่งดิ่งดิ่ง
ในการเลย เอาน้ำมันให้ไมโครกับเบา
อ่าก็อัดมาสิบเอ็ดนาที
เกิดบ่ได้เอาบ่ได้เฮ็ดงานอีกบัดนี้ ยามเช้ามากก็ให้ ฮะ ด้วยหยังยามเช้ามากก็ให้อยู่นะ จนบ่อยากไปเฮ็ดงานนำ เจ้าบ่ได้ถามเพิ่นก็สิบ่อยาก
อ่าเมื่อกี้พ่อผมก็
ไปก็ บอกหยังก็บ่บอก
บ่นนะครับ
หน้าบูด
เราจะเล่นกันไปต่อนะครับ ถ้าไม่เสร็จเราก็ขออภัยครับ
ให้อาโฟเอาน้ำมันไปบ่ให้มันแจนไป คันสิโทรบอกเพิ่นก็ เพิ่นก็ให้ให้อาโฟ
อีกสามสิบวินะครับ
เพิ่นก็เป็นคนไปเติม ซื้อน้ำมันใส่ถังให้บ่ให้มันแจนไป คนนี้มันก็ถูกด่ามันก็จ่ม เอา
ใกล้เริ่มครับ เราใกล้เริ่ม ใกล้เริ่มครับ
เดือนเดียว เขาบ่โทรไปหาเงินเขายังบ่เห็นออกมา
สี่สามสอง
แหน่ว่าว่าว่ามันจะเฮ็ดงาน
หนึ่ง
แต่ว่าเป็นจั่งใด โดนบ่เก็บสกี
กำลังอัดคลิป เมื่อกี้พ่อผมพูด
โหลดยังโหลดยัง
เมื่อกี้พ่อผมก็พูดแล้ว อ่า
เหรอ
ตายแน่ ว่ะ ฆ่าไม่ผิดเลย เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูเขาเล่นนะครับ ตอนที่เราไปบินเชอะเชอะอาจจะ
หางานทั้งคนนี้ยังบอกว่าเงินเดือน
เออ
เฮ็ดงานไปจะได้เที่ยวได้เขา
เรามาบินดูเขาเล่นนะครับ
หลายอย่าง
อ่าใครเนี่ย เอื้อ ตายยังไงเนี่ย ตายอนนาถมาก เฮ้ยเขาพูดอะไรนี่ ล็อบบี้หรือ ล็อบบี้หรือเปล่าอ่ะ อ้าว หมอคงดุด งั้นจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ